สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะพาท่านผู้ชมมาดูขบวนเรือลากจูง ตอนนี้ก็น้ำลง ปกตินะคะตอนนี้ก็น้ำขึ้นน้ำลงที่ลักษณะนี้ก็คือน้ำทะเลหนุนนะคะน้ำกำลังขึ้น มีเรือโป๊ะขบวนยาวๆท่านผู้ชม ขนถ่านหินแน่นอนค่ะผ้าเต็นท์ดำปีเลย <laughs> ผ้าเต็นท์ดำหน่อยนะคะ มีสลังนะคะคอยดูเชือก มีสลังทำหน้าที่ดูแลเรือโป๊ะนะคะแล้วก็ดูเชือก บรรยากาศชายแม่น้ำป่าสักนะคะท่านผู้ชมหน้าวัดพนัญเชิง เรือลากจูงมาเพียงลำเดียวนะคะท่านผู้ชมหัวและลากรามเทพนะคะ น้ำระดับนี้พี่กัปตันบอกกำลังสวย วิ่งสบายๆของพี่กัปตันนะคะมาเพียงลำเดียววิ่งมาจาก เรือขบวนนี้วิ่งมาจากทะเลนะคะท่านผู้ชม เรือรามเทพก็จะมีการรับช่วงต่อจากเรือทะเลที่มาส่งนะคะ ขนาดนี้ก็วิ่งกันประมาณสามวันท่านผู้ชมสามวันก็จะมาถึงอยุธยา จากปากน้ำสมุทรปราการนะคะวิ่งทวนกระแสน้ำถึงน้ำจะไม่แรงแต่ก็ใช้เพียงหัวเรือลากลำเดียวนะคะ เรือส่งท้ายนะคะท่านผู้ชมซับโสพลนัมเบอร์เจ็ด ส่งท้ายสบายๆนะคะช่วงนี้ ไม่เหมือนช่วงหน้าน้ำหลากนะคะ หน้าน้ำหลากส่งท้ายนี่มีความสำคัญมากๆเดี๋ยวโค้งนันทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงนะคะขบวนนี้วิ่งไปนครหลวง กว่าจะถึงนครหลวงเจออีกหลายโค้งนะคะท่านผู้ชมวิ่งไปนี่ก็จะไปเจอสะพาน ปรีดีดำรงนะคะสะพานที่มีตอม่อถึงสามสะพานนะคะสะพานเข้าเกาะเมืองอยุธยา แล้วก็จะไปเจอโค้งนางคำท่านผู้ชมโค้งนางคำที่ตุ้มเคยไปถ่ายเรือเนาะ ช่วงหน้าน้ำหลากจุดโค้งนางคำก็ไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชม เป็นอันตรายมากๆพอๆกันกับตามแยกน้ำวนหน้าวัดพนัญเชิงเลยนะคะ โค้งตัวเอส เลี้ยวกลับไปกลับมา ตัวเอสกลับหัวนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ยังไปเจออีกหลายโค้งแล้วกว่าจะถึงนครหลวง นครหลวงก็จะมีโกดังมากมายนะคะโกดังแล้วก็โรงงานติดแม่น้ำเยอะมากชาวเรือนี่จะไปส่งสินค้าที่นั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย กากมันกากฟางข้าวโพดเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารสัตว์นะคะ แล้วก็มีทั้งถ่านหินนะคะวิ่งไปเส้นเดียวกันค่ะ สวยงามมาก สบายสบายของพี่กัปตันนะคะระดับน้ำประมาณนี้ถ้าแห้งกว่านี้ก็จะทำให้เรือติดหล่มนะคะท่านผู้ชม ระดับนี้พี่กัปตันบอกสวยงามวิ่งสบายๆนะคะน้ำระดับนี้นะคะ การวิ่งเรือดูกระแสน้ำแล้วก็ดูระดับน้ำช่วงทะเลหนุนด้วยนะคะท่านผู้ชมจะเอาเรือเข้าแม่น้ำแต่ละทีนี้ต้องส่วนใหญ่ก็จะเข้าช่วง น้ำขึ้นค่ะท่านผู้ชม ช่วงน้ำล้นนี่จะเอาเรือเบาออกจากคลองนะคะชาวเรือจะเรียกว่าเรือออกคลองก็คือเรือเบาที่ เอาสินค้าออกแล้วจะล่องไปรับสินค้านะคะก็จะเอาออกช่วงน้ำลงนะคะ ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับตุ้มได้นะคะตุ้มอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าสักหน่อยนะคะช่วงนี้ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วย รักและบูชา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะแม่ตุ้มก็ขอขอบคุณ ขอกราบแทบเท้างามๆเลยนะคะเข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตุ้มมาเสมอมานะคะ เราไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงดูเย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ปีนี้ก็ขอให้รวยมากกว่าปีที่แล้วนะคะทุกท่านเลย ไปแล้วนะคะ